สวัสดีจ้ะพี่น้อง <laughs> Bonjour mes amis français <laughs> Venez faire manger avec moi si vous voulez. <laughs> มาพี่น้องเลิกงานมาแล้วก็มาหาเฮ็ดแนวกินจ้ะบ่มีหยังดอกสิทอดปลาโลดแห้งพี่น้อง นี่ปลาโลดแห้งเอามาจากบ้านเฮาทอดกินกับข้าวพอเลี้ยวแลง มามามาทอดกันจ้ะบ่หลายใหญ่ห้างวะพี่น้องมาตั้งน้ำมันฮ้อนไว้แล้วจ้า ใส่จวดลงไปเลยพี่น้อง เปิดฮ้อนๆไว้แล้วลดไฟจ้ะเดี๋ยวมันสิไหม้ก่อนสุกเนาะพี่น้องเนาะอ่าโอเคจ้ะมากลับกันจ้า มามามาบายเข่าผู้ละโตพี่น้องผู้ละโตผู้ละโตปลาโลดแห้งปลาโลดแห้งนี่แหละผู้ใดได้เบิ่งคลิปไลฟ์สดอยู่เมืองไทยเนาะจ้ะเนาะเฮ็ดตากแห้งมาพอได้บายเข่าเห็นบ่บายเข่าแซ่บด้วยปลาโลดแห้งพี่น้องนี่ทอดไฟอ่อนเดี๋ยวที่ไหม้ก่อนสุกเนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวทอดไปเรื่อยๆเดี๋ยวเบิ่งตอนสุกเนาะจ้ะเนาะนี่กลับออกมาแล้วพี่น้องจ้า ทอดไฟอ่อนเนาะค่ะเนาะนี่ได้บ่ไหม้ก่อนสุกมาเด้อมาเด้อของแซ่บบ้านเฮาหากินยากเด้อจ้ะเด้อนี่ก็เหลืองอลามแล้วนะจ๊ะพร้อมเสิร์ฟแล้วนะจ๊ะเด้อแต่แซ่บบ่จ้าของกินยากบ้านเฮาพี่น้องเดี๋ยวมาตักก่อนเนาะจ้ะเนาะนี่แหละค่ะพี่น้องตักใส่แล้วเด้อค่ะเด้อจักใส่จานแล้วก็กระดาษรองมันจะได้ซับน้ำมันออกเนาะค่ะเนาะเพื่อจะได้ไม่มีน้ำมันเยอะนะคะเป็นตาแซ่บบ่คะพี่น้องคะอยากน้ำบ่จ้ามาเด้อมาเด้อนี่แหละพี่น้องเมนูยามมื้อแลง <laughs> อยู่ง่ายกินง่ายกินแล้วก็อาบน้ำนอนมื้ออื่นเป็นลุยงานต่อเนาะค่ะเนาะจังไดก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมด้วยค่ะเด้อนี่ล่ะฝากกดไลค์กด Subscribe ให้นำแน่น่ะไปเยี่ยมซ่าก็ไปคือเก่านั่นล่ะทยอยไปเนาะค่ะเนาะเพราะว่าบ่ได้ไปเยี่ยมบ้านหมู่โดนนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจด้วยค่ะเด้อไปแล้ว Merci tout le monde mes amis français ไปแล้วค่ะว่ามีมือสวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะเด้อไปแล้วค่ะซ้ำนี่ล่ะ <laughs> พอได้มีคลิปให้หมู่เบิ่งโอเคบ๊ายบายค่ะฮักคือเก่านั่นล่ะไปแล้ว <laughs> ไปกินข้าวนำกันแซ่บๆเด้อค่ะเด้อซิมพี่น้องซิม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 อืมแซ่บ